สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์นะครับอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับรัสเซียจีนนะครับมองตาก็เข้าถึงใจนะครับเป็นอย่างไรกันนะความสัมพันธ์รัสเซียจีนดีวันดีคืนมิตรไมตรีแนบแน่นสนิทมากขึ้นนะครับความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจการเงินการทหารเป็นไปอย่างไร้ขีดจำกัด สิ่งเหล่านี้นะครับคือภาพนะครับที่แสดงออกมาในการเยือนจีนของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับของรัสเซีย ในการขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับรัสเซียเป็นสมัยที่ 5 ของเขาในท่ามกลางสงครามกับยูเครนและความขัดแย้งนะครับที่ย่ำแย่ลงนะครับในทุกๆวันกับพวกตะวันตกที่นำโดยสหรัฐ คนหัวอกเดียวกันนะถูกกระทำคล้ายๆกันนะก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่าคนนอกนะครับคนที่ถูกใช้2มาตรฐานเหมือนกันนะจากพวกตะวันตกนะก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่าคนนอก รัสเซียจีนนะครับก็คือคนหัวอกเดียวกันนะคนที่ถูกกระทำคล้ายๆกันด้วย2มาตรฐานเมื่อมองตาก็เข้าถึงใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นนะครับเมื่อต่างฝ่ายนะต่างอยู่ในใจของกันและกันความสัมพันธ์มิตรไมตรีความช่วยเหลือกันในทุกๆด้านจึงเป็นไปอย่างไร้ขีดจำกัด นะครับมีความเชื่อใจนะไว้วางใจกันนะมากกว่าคนที่คบกันนะครับแค่เปลือกนะหรือคนที่ไม่มีสัจจะนะพูดอย่างทำอย่างนะหน้าไหว้หลังหลอกนะครับในมุมมอง นะของรัสเซียและจีน นี่คือเหตุผลนะครับที่ทำให้สองชาติมหาอำนาจรัสเซียจีนมีความสัมพันธ์มิตรไมตรีและความร่วมมือกันในทุกด้านดีมาอย่างต่อเนื่องและดีขึ้นดีขึ้นนะครับจนแยกออกจากกันได้ยาก เพราะว่าคบกันนะมีประโยชน์มากกว่ามีโทษนั่นเองเมื่อเทียบกับสองชาตินี้นะครับไปคบหากับทางพวกตะวันตกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับและเห็นว่าสองชาตินี้นะคงจะแยกนะจากกันได้ยากนะเป็นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า คล้ายๆกับมีคุณค่าร่วมกันนะเห็นคุณค่าที่เหมือนกันนั่นเองนะหัวอกเดียวกัน มองตาก็เข้าถึงใจนะครับ ลองไปย้อนดูภาพนะครับตอนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับโอบกอดประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ย มันสื่อความหมายนะครับถึงความอบอุ่น นะมีความเป็นมิตรนะมีความเป็นพี่เป็นน้อง นะเป็นความที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะซึ่งน่าสนใจนะสิ่งนี้ผมก็มาเล่าสู่กันฟังให้เห็นว่าสองชาติเนี้ยนะคงจับมือกันเหนียวแน่นแหละครับในการต้านนะตะวันตกนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดปรากฏขึ้นในท่ามกลางความขัดแย้งนะครับของรัสเซียที่ลุกขึ้นนะครับต่อสู้กับตะวันตกที่นำโดยสหรัฐนะครับก็มีจีนหนุนหลังอยู่นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ